สวัสดีค่ะ รู้หรือยังคะว่าตอนเนี้ยทาง Playboy Thailand อ่ะเขามี PLAYBOY Secret แล้วนะ PLAYBOY Secret ก็มีไว้สำหรับคนที่ชอบชมภาพเบื้องหลังหรือว่าชมคลิปเบื้องหลังนะคะ มีทั้งจากนางแบบ Playboy Thailand แล้วก็นางแบบจาก Asian Model นะคะ เป็นภาพเบื้องหลังสุด sexy นะคะ ที่หาดูที่ไหนไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปโหลดที่นี่เท่านั้น สมัครง่ายๆเลยที่พิมพ์ R แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ห้าห้าเจ็ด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  นะคะ แต่ใช้ได้เฉพาะ True Move True Move H แล้วก็ เอ ไอ เอส เท่านั้นนะคะ อย่าลืมพิมพ์ R แล้วส่งไปที่ สี่ห้าห้าเจ็ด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  นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย